ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการประตู มข สู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมข.สู่ชุมชนเช้าวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการนี้ผลิตรายการโดย ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ สำหรับเช้านี้เราจะคุยกันในเรื่องของกายภาพบำบัด อาชีพหนึ่งที่น่าสนใจในปัจจุบันนะครับ เราต้องบอกว่า เราเคยเห็น นักกายภาพบำบัดทำงานอยู่ตามคลินิกหรืออยู่ตามโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนนะครับแต่วันนี้ท่านวิทยากรของเราคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชานิลประพันธ์นะครับซึ่งท่านก็เป็น อาจารย์ประจำสาขากายภาพบำบัดของคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและท่านก็เป็นรองอธิการบดี วิทยาเขตหนองคายด้วยนะครับวันนี้เราจะคุยกันในเนื้อหาสาระที่ท่านอาจารย์ เชี่ยวชาญนะครับก็คือเรื่องของกายภาพบำบัด อาจารย์ครับ
ครับผม
ขออนุญาตทักทายก่อนนะครับว่ากายภาพบำบัดเนี่ย มัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงมายังไงนิดหน่อยแล้วก็ปัจจุบันนี้มีที่ผลิตนักกายภาพบำบัดทั่วประเทศกี่แห่ง
ครับผมก็หลักๆโดยทั่วไปก็กายภาพบำบัดก็เป็น วิชาชีพหนึ่งที่อยู่ในโรงพยาบาลซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เป็นวิชาชีพที่
ครับ
ทำงานเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยประเภท ถ้าที่เห็นบ่อยก็คือเรื่องกระดูกและข้อใช่ไหมครับพวกปวดคอปวด
ครับ
หลังปวดเข่าอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นที่ดูแลเรื่องทางด้าน ผู้ป่วยทางด้าน
ฟื้นฟูสมรรถนะ
ฟื้นฟูสมรรถภาพเช่นเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรพวกนี้ครับที่เห็นบ่อยๆแล้ว
ครับ ครับครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นโรคที่คนเป็นกันเยอะขึ้นก็คือพวก
ครับ
โรคอัมพาตอัมพฤกษ์นี่มันมักจะพ่วงมากับพวก หัวใจ
ครับ
เบาหวานความดันใช่ไหมครับพอเส้นเลือดตีบแตกตันก็มักจะมีอาการเหล่านี้
ครับ ครับ
แล้วก็ความเป็นมาของกายภาพบำบัดจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะครับหลายร้อยปี
ครับ ครับ
ตั้งแต่ยุคสมัย กรีกโรมันนะครับแต่พอที่เข้ามาในเมืองไทยเราจริงๆนี่ก็คือมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ ครับ
ซึ่งเข้ามาแห่งแรกก็คือมาที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับตั้งแต่ปี
ครับผม
2492 นะครับ แล้วก็ขยับมาเรื่อย แล้วก็ต่อมาก็ศิริราชก็ขยับตั้งเป็นโรงเรียนกายภาพบำบัดขึ้นเป็นแห่งแรก
ครับ
ตั้งแต่ปี 2508 ตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่
ครับ
1 ของประเทศเลย
เกือบ50 ปีมาแล้วครับ
ใช่ครับ แล้วก็ ผลิตณวันนี้จนถึงปัจจุบันก็คือผลิตระดับกายภาพบำบัดปริญญาตรีนี่ก็ ประมาณ 16 แห่ง
ครับ
16 มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองก็ผลิตเป็นแห่งที่ 2 ของประเทศ
ครับ
ผลิตมาตั้งแต่ปี 2526
ครับผม
ครับ อันนี้คือเบื้องต้นครับ
ครับต้องบอกว่ามีประวัติแล้วก็มีประโยชน์นะครับสำหรับสาขากายภาพบำบัด อาจารย์ครับเรียนกายภาพบำบัดเรียนกี่ปีครับ
หลักสูตรปริญญาตรีนี่ 4 ปีครับ
ครับอืม
ถ้าปริญญาโทก็ 2 ปี ถ้าปริญญาเอกก็ 3 ปีครับ
ครับเอาแค่ว่าปริญญาตรีนี่ เหนื่อยนานไหมครับ4 ปีเรียนยากไหมครับอาจารย์เพราะว่าผู้ฟังของเราคงอยากจะรู้ว่าเผื่อจะให้บุตรหลานหรือว่าจะสนับสนุน
เรียน
ญาติๆให้มาเรียนกายภาพบำบัดบ้าง
ก็ 4 ปีก็ไม่เหนื่อยยากมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปเรื่องของวิชาพื้นฐาน เหมือนวิทยาศาสตร์ทั่วไปในปีหนึ่ง
ครับ
พอปี 2 ก็จะขยับเข้าสู่พวกกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาอะไรพวกนี้ครับ
วิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับผมวิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐาน
ครับ ครับ
พอปี 3-4 ก็จะเน้นเรื่องกายภาพบำบัดล้วนๆครับผม
เป็นการฝึกปฏิบัติอย่างเข้มข้น
ฝึกปฏิบัติพ่วงกับมา พวกวิชาบรรยายด้วยในเรื่องของกายภาพบำบัดว่าทางด้านกระดูกและข้อต้องยังไง ทางด้านผู้ป่วยอัมพาตต้องยังไง แล้วก็ผู้ป่วยทางด้าน ระบบหายใจหรือระบบหัวใจหลอดเลือดพวกนี้ต้องรักษายังไงกันบ้างฟื้นฟูดูแลยังไง
ครับ
แล้วก็ เกี่ยวข้องกับทางด้านผู้ป่วยเด็กต้องทำไงบ้าง ซึ่งกายภาพบำบัดถ้า แบ่งกันทั่วไปก็จะมีอยู่ 4 สาขาย่อย
ครับ
เช่น ระบบกระดูกและข้ออันนี้สาขาที่
ครับ
1 สาขาที่ 2 ก็ระบบประสาทหรือพวกอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรพวกนี้
ครับ
สาขาที่ 3 ก็เรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือด
ครับ
ระบบสุดท้ายก็พวกผู้ป่วยเด็กทุกชนิด
อืม
อันนี้ก็เป็น 4 สาขาหลักๆ
เป็นหลักแล้วก็มีความเฉพาะหรือว่าคนไข้ในกลุ่มนี้มีจำนวนมากด้วย
ประมาณนั้นครับ
ครับ
แล้วก็ณวันนี้บางหลักสูตรหรือว่าบางสถาบันก็จะซอยเพิ่มมากขึ้น เช่นฉีกออกไปว่าเป็นในแนวของกายภาพบำบัดชุมชน
อืม
กายภาพบำบัดในผู้สูงอายุ
ครับ
กายภาพบำบัดในการกีฬาอย่างนี้เป็นต้น ก็ฉีกออกไปเพิ่มเติมเข้าไปอีก
หรืออาจจะเป็นว่าเป็นการส่งเสริมสุขภาพไม่ใช่รอเป็นแล้วค่อยมารักษา
ใช่ครับครับ คือก็จะเน้นไปว่า
นะครับ
จะไม่ใช่ว่ารอให้เป็นป่วยแล้วถึงจะมารักษา อันนี้ก็ส่งเสริมในแง่ของคนปกติด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
อาจารย์ครับ กายภาพบำบัดเรียน4ปีหนักพอสมควรนะครับก็จริงๆแล้วถ้าผมมองในภาพรวมก็คือก็หลายๆคณะก็เรียน4ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนั้นทีนี้ถามอาจารย์ว่า จบกายภาพแล้วเนี่ยจบเป็นนักกายภาพบำบัดแล้ว เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ถ้าวุฒิปริญญาตรีทั่วๆไปก็เท่ากันครับประมาณ 15,000 ถ้าในภาครัฐ
ครับ
ถ้าโรงพยาบาลของรัฐนะครับ
ก็ยังมีขึ้นเวรขึ้นอะไรอีกก็ยังได้เพิ่มอีก
ถ้าเป็น ครับอันนั้นก็เป็นส่วนเพิ่มเติมเข้าไปเป็นค่า พิเศษไปครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าถามผมนะผมมองดูนะถ้าคนนึงขึ้นเวรเนาะแล้วก็ทำอยู่โรงพยาบาลเนาะตอนแรกๆจบมาแล้วก็ยังเป็นโสดอยู่ยังไม่มีภาระก็ทำงานหนัก ก็อาจจะประมาณ 20,000 ต่อเดือน
ขั้นต่ำโดยประมาณครับ
น่าจะนานนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองหรือท่านผู้ฟังรายการของเรานะครับฟังแล้วมีใครที่สนใจอยากจะเป็นคนที่
ครับ
มีอาชีพเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับซึ่งก็สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยตลอดจน ส่งเสริมสุขภาพกับพี่น้องประชาชนได้เช่นกันเนี่ยนะครับก็ เงินเดือนอยู่ที่ความขยันด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นประกันไว้ที่อาจจะตั้งแต่
ใช่ครับ
15,000 ถึง 20,000 ก็เป็นที่น่าสนใจ นอกจากทำงานในโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนแล้วเนี่ยยังสามารถทำที่ไหนได้อีกไหมครับ
ก็ แรกเลยก็คือสามารถเปิดคลินิกส่วนตัวก็ได้ครับคลินิกกายภาพบำบัด
ครับ ครับ
ตามที่ตัวเองอยากจะเปิด
ครับ
ก็รักษาผู้ป่วยได้ทุกประเภทอย่างที่ว่าไว้ข้างต้นนะครับ
อืม ครับครับ
อีกส่วนหนึ่งที่นิยมกัน ในภาวะปัจจุบันก็คือ ในกายภาพบำบัดในกีฬาชนิดต่างๆ
ครับ
ที่ popular มากที่สุดในประเทศไทยณวันนี้ก็คือในสโมสรฟุตบอล
ครับ
ของ ลีกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นไทยพรีเมียร์ลีก
อือฮึ
แล้วก็ไทยลีกในไทยดิวิชั่น1 2 3ตอนนี้มีเกือบทุกทีมแล้วเพราะว่ากฎหมายบังคับไว้ว่า สโมสรกีฬาที่เป็นกีฬาอาชีพครับจะต้องมีนักกายภาพบำบัดประจำทีมอย่างน้อยหนึ่งคน
ครับ อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็น
เพราะฉะนั้นผมว่าอาจจะขาดแคลนไปเลยก็ได้เพราะว่าคนเก่าก็ยังทำงานอยู่ตามงานประจำเดิมเพราะฉะนั้น อาชีพนี้สามารถไปทำในงานใหม่ได้ก็อาจจะเป็น เกิดการซื้อตัวแย่งตัวเงินอาจจะดีก็ได้เงินเดือน
ใช่ครับ
อืม
คืออยู่ในสโมสรใหญ่ๆที่เขามีสปอนเซอร์เยอะๆก็ค่าตอบแทนหรือว่าเงินเดือนนี้ก็จะสูงสูงหน่อยเช่นยกตัวอย่างว่าสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างเงี้ยครับ
อืม
เงินเดือนจะค่อนข้างสูงกว่าสโมสรเล็กๆทั่วๆไป
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับ
เขาเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับว่าจากโรงพยาบาลหรือในรั้วโรงพยาบาลเนี่ยออกมาอยู่รั้วตามสนามบอลแล้ว
ครับ
นะครับก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่า นักกายภาพเหล่านี้ทีนี้กรณีที่ไปทำตามสมาคมกีฬาต่างๆเนี่ย ต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือยังไงไหมครับหรือ
ส่วนใหญ่ก็ไม่จำกัดเรื่องเพศนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นสโมสรถ้าเป็นประเภทฟุตบอลชายก็
ครับ
ถ้าให้คล่องตัวก็จะน่าจะเป็นผู้ชายแต่ว่า
เป็นนักกายภาพบำบัด
ครับผมแต่ว่าผู้หญิงก็ไปประจำทีมฟุตบอลเหล่านี้ก็มีเช่นกันครับ
อาจจะมีวอลเลย์บอลหญิงฟุตบอลหญิงบาสเกตบอลหญิงก็อาจจะให้นักกายภาพบำบัดที่เป็นผู้หญิงไปอยู่
วอลเลย์บอลนี้ก็มีแล้วครับตอนนี้ ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้เป็นข้อ
จริงๆเป็นข้อ
จำกัด
จำกัดเรื่องเพศครับตรงนี้
นะครับว่าก็แล้วแต่เขาจะเอาใคร
ใช่ครับเขาจะเลือกว่า
นะครับ
คนไหนฝีไม้ลายมือดีเขาก็จะเลือกคนนั้น
อืมครับ
หรือแม้กระทั่งว่ากีฬาประเภทบุคคล เช่นนักกีฬาดังๆเช่น
ยกน้ำหนักผมว่าก็ต้องมี
เทนนิส ยกน้ำหนักเทนนิสอะไรพวกนี้ครับต้องมีจริงๆแล้วเพราะว่า
มาราธอน
ช่วงระหว่างการฝึกซ้อมหรือว่าช่วง แข่งเสร็จต้องบาดเจ็บอะไรพวกนี้ครับต้องมีกายภาพบำบัดดูแลด้วยครับหรือให้โปรแกรมมีข้อแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าให้การรักษาที่ถูก
อ่า ใช่ อืม ฝึกยืดกล้ามเนื้อลดการบาดเจ็บอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับรวมทั้ง
อืม
การให้ข้อแนะนำในช่วงการฝึกซ้อมเป็นโปรแกรมร่วมกับทางสตาฟโค้ชด้วยอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคนหนึ่งบาดเจ็บก็อาจจะต้อง ไม่ได้ออกกำลังแบบเต็ม
ลด
steam แบบเก่า
ใช่ครับ ลดดีกรีลงว่าควรจะให้หนักน้อยหน่อยประมาณนั้นครับ
อืมครับก็คงจะได้ประโยชน์ทั้งตอนเตรียมนักกีฬาเพื่อที่จะแข่ง
ครับ
กับหากแข่งแล้วมีอุบัติเหตุเกิดการบาดเจ็บของข้อกระดูกกล้ามเนื้อนักกายภาพบำบัดก็จะไปช่วยตรงนี้
ใช่ ครับผมแม้กระทั่งว่าระหว่างแข่งเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็ต้องเข้าไปพร้อมที่จะต้องดูแลนักกีฬาขณะนั้นด้วย
ครับจัดท่าให้ถูก
เช่น ใช่ครับเช่นยกตัวอย่างอย่างกรณี ขอนแก่น FC มีน้องที่รู้จักกันคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ดร.อาชิระ
ครับ
หิรัญตระกูลอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นนักกายภาพบำบัดประจำทีมขอนแก่น FC
อืม
ทุกแมตช์ทุกนัดไม่ว่าจะเป็น ทีมเหย้าทีมเยือนก็ต้องไปตลอด ระหว่าง
อืม
แมตช์การแข่งขันนั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าเจ็บขึ้นมาก็คือคนนี้ต้องหิ้วลงกระเป๋าคนแรกหิ้วกระเป๋าวิ่งลงไปคนแรกพูดง่ายๆครับ
ถ้าผมฟังดูเนี่ยน่าสนใจมากเลยว่าเขาไปแข่งไหนเราก็ตามไปถ้าไปเมืองนอกเรายิ่งได้ไปเที่ยวเมืองนอก
ก็ตามไปครับ
เออน่าสนใจมากนะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับวันนี้เรากำลังคุยอยู่กับ ท่านอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชาชิตนิลประพันธ์นะครับจากสาขากายภาพบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นหรืออีกตำแหน่งหนึ่งของท่านก็คือท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตหนองคายมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ต้องบอกว่าวิชาชีพกายภาพบำบัดเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นในช่วงที่เข้าไปสู่การเป็นผู้ที่จะดูแลนักกีฬานะครับในเรื่องของกระดูกข้อกล้ามเนื้อของนักกีฬาในการทั้งฝึกซ้อมและแข่งขันหรือการลดอาการบาดเจ็บนะครับตรงนี้ต้องเป็นที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเราจะพักรายการสักครู่นะครับแล้วกลับมาคุยเนื้อหารายละเอียดสำหรับอาชีพกายภาพบำบัดอาชีพที่น่าสนใจในทุกวันนี้นะครับอีกสักครู่เรามาพบกัน พักสักครู่ครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการประตู มขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือทาง Facebook ประตูมข.สู่ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งตามไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมข.สู่ชุมชนเช้านี้ในช่วงที่2นะครับเรากลับมาพบกันนะครับ สำหรับช่วงนี้เรายังอยู่กับท่านวิทยากรนะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชานิลประพันธ์นะครับจากสาขากายภาพบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรืออีกตำแหน่งหนึ่งของท่านก็คือท่านรองอธิการบดี วิทยาเขตหนองคายมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับอาจารย์คุยกับเราในช่วงที่ผ่านมาเป็นเรื่องของกายภาพบำบัดอาชีพที่น่าสนใจในยุคนี้เลยนะครับว่าจะมีทั้งความต้องการทั้งเป็นตัวที่ระบุในกฎหมายแล้วก็รายได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำประโยชน์ทั้ง ที่คุยมาตะกี้ก็เป็นเรื่องของในทีมกีฬานะครับในช่วงที่2นี้เราจะคุยกับท่านวิทยากรคือเกี่ยวกับเรื่องการที่มีส่วนที่จะกายภาพบำบัดจะมีส่วนในการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือการออกกำลังกายสำหรับ คนแต่ละวัยนะครับหรือคนที่เป็นผู้ป่วยต่างๆนะครับก็เลยอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่ากายภาพบำบัดที่จะ ไปเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายเนี่ยมันยังไงบ้างครับอาจารย์ครับหรือมีข้อแนะนำสำหรับการออกกำลังกายสำหรับเด็กวัยรุ่น หรือนักกีฬาหรือผู้สูงอายุอย่างไรบ้างครับ
ก็อันนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญนะครับที่ในวิชาชีพกายภาพบำบัด จะ เน้นมากก็คือในเรื่องของโปรแกรมการออกกำลังกายของ ผู้ป่วยแต่ละประเภท
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งว่าคนไม่ป่วยก็ตามคนปกติหรือแม้กระทั่งสุดท้ายก็คือนำมาประยุกต์กับนักกีฬาในแต่ละประเภทหรือว่าชนิดของกีฬาต่างๆเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยครับก็จะมีว่าโปรแกรมการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับ หรือผู้ป่วยถ้าเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจเงี้ยครับจะมีโปรแกรมเฉพาะนักกายภาพบำบัดก็จะเป็นคนออกแบบว่าโปรแกรมแบบนี้สำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจนะถ้าผู้ป่วยหัวใจที่เป็น
อืม
ระดับว่า มีแบ่งเป็นคลาสใช่ไหมครับมีทั้งหมด4คลาสหรือ4ระดับของ
ครับ ความรุนแรงของโรค
ความ รุนแรงของโรคครับ
ครับ
อย่างคลาส แต่ละคลาสก็จะมีโปรแกรมว่าคลาส1ควรจะออกกำลังกาย ระดับเท่านี้โปรแกรมแบบนี้ดีไซน์
ไม่หักโหม
ใช่ครับก็คือออกแบบให้เหมาะสมตามชนิดหรือว่าความรุนแรงของโรค
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่าถ้าผู้สูงอายุแต่ละวัย ถ้า60ต้นๆก็ใช้โปรแกรมนี้น่าจะเหมาะกว่า
อือฮึ
ก็จะมีสูตรให้แล้วก็ มีการออกแบบที่เหมาะสมให้ด้วยแล้วก็มีคำแนะนำให้เพิ่มเติม
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเจาะไปที่ ปัจจุบันในสังคมไทยหรือไม่ว่าจะตามหมู่บ้านหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะมีผู้ที่มี อายุยืนหรือพูดง่ายๆก็คือมีผู้สูงอายุมากขึ้น อาจารย์มีข้อแนะนำในการออกกำลังกายของผู้สูงอายุอย่างไรบ้างครับคืออาจจะไม่ได้เป็นผู้ป่วย ที่ค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าก็ เริ่มทำอะไรช้าลงอาจจะ65แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์มีข้อแนะนำในการออกกำลังกายของ ผู้สูงอายุซึ่งก็ไม่ได้ป่วยอะไรมากเนี่ยอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นผู้สูงอายุบ้านเรานะครับก็มักจะ อยู่กับบ้านไปวัดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อยู่ประมาณนี้ก็โปรแกรมที่เหมาะส่วนใหญ่แล้วก็คือจะ พุ่งเป้าไปที่ว่าให้ออกมา ลุกนั่งยืนเดินใช้กิจวัตรประจำวันบ้างสักอย่างน้อยก็ช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างนี้เป็นต้นครับ
เพื่อให้ได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยอากาศไม่ร้อนเกินไปด้วย
ครับ เพื่อให้มีการเคลื่อนไหว
อืม
ของข้อต่อของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆด้วย
มีคนบอกบางคนว่าอายุเยอะแล้วมันจะมีข้อติดอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับก็คือโรคข้อเสื่อมนี่ก็จะตามมาอยู่แล้วแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือกล้ามเนื้อลีบเล็กลงนี่ก็จะเป็นตามวัยของผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีการออกกำลังกายเป็นกิจวัตรประจำวันเป็นเหมือนกับว่า
อ๋อ
โปรแกรมปกติของเขาก็คือเช้าอย่างน้อย 20-30 นาทีออกมา ลุกนั่งยืนเดิน ในบริเวณรอบรอบอาคารบ้านเรือนที่พักอาศัยโดยที่ว่าหลีกเลี่ยงบริเวณที่จะเป็น ขั้นบันไดหรือสูงต่ำอะไรพวกนี้ครับคือจะเน้นพื้นราบ ถ้าเป็นไปได้ก็คือออกไปเดินสนามหญ้าหรือตาม ที่ว่างๆของหมู่บ้านหรือชุมชนนะครับก็คือจะเหมาะกับผู้สูงอายุมากกว่า
อืม อาจารย์ครับมีคำถามหนึ่งที่ค่อนข้างจะ อ่อนไหวก็คือว่าสมมุติว่าในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วอาชีพกายภาพบำบัดก็ยังขาดแคลนอยู่
ครับ
ก็จะมีเรื่องความเชื่อของหมอจับเส้นหมอเอ็นที่นวด
ครับ
ค่อนข้างทำรุนแรง อาจารย์มีข้อแนะนำยังไงครับว่าจริงๆแล้วนักกายภาพบำบัดก็อาจจะไปบริการได้ไม่ทั่วถึง คนเหล่านั้นจึงมีความจำเป็นอาจจะต้องใช้การนวด ด้วยญาติพี่น้องหรือให้ลูกเหยียบหรือให้ หมอเอ็นที่เราเรียกหมอคั้นเอ็นหมอจับเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับตรงนี้มีข้อควรระวังยังไงบ้างว่า
ครับหมอเส้น ครับ
มันอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตว่า เจ็บมากรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆถ้าเขาได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้องหรือถูกวิธีเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาหรือเป็นศาสตร์พื้นบ้าน
ครับ ครับ
อันหนึ่งที่อยู่ใน สายงานที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นไปได้ครับ ก็แนะนำว่าถ้าทำโดย มืออาชีพที่เขามีความเชี่ยวชาญอยู่ว่าก็ถือว่า ไม่มีผลเสียประการใดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมือสมัครเล่นหรือว่าไม่ได้รับการฝึกมาโดยถูกวิธีนักเนี่ยครับก็อากาศจะเป็นอันตรายได้โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้อต่อหรือว่าส่วนอันตราย
อือฮึ
ที่เยอะที่สุดก็คือน่าจะเป็นบริเวณแถวคออย่างนี้เป็นต้นครับอาจจะถึงขั้น
เพราะเป็นจุดสำคัญ
ครับผมถึงขั้นว่าบาดเจ็บรุนแรงหรือถึงขั้นว่าพิการได้หรือเสียชีวิตได้
ครับ
ถ้าทำแบบ ไม่ถูกต้องนะครับ
ครับก็เป็นข้อที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตหรือให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับที่จะไปใช้หมอจับเส้นหรือ ถ้าเขาเรียนมาก็คงไม่น่ากลัวอะไรแต่ถ้าเพื่อนกันหรือ
ครับ
ลูกหลานที่คิดว่ามีน้ำหนักตัวพอดีแล้วจะใช้นวดแทน
ไปเหยียบนั่นก็อันตรายครับ
ก็อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้บอกว่าห้ามแต่ว่าให้ระมัดระวังว่าถ้าเขามีความรู้ก็น่าจะดีกว่าที่จะสมัครเล่นหรือว่าเหยียบกันโดยใช้น้ำหนักกดลงไปอย่างเดียวนะครับซึ่งอาจารย์บอกว่าถ้าไปทำบริเวณคอหรืออวัยวะสำคัญก็อาจจะถึงขั้นพิการหรือเสีย
ตับแตกม้ามแตกได้ไม่เหยียบแถวท้องกัน
อะไร ครับก็เป็นข้อห่วงใยจากท่านวิทยากรของเราในเช้านี้นะครับ อีกนิดนึงครับอาจารย์ครับ ที่คณะเทคนิคการแพทย์สาขากายภาพบำบัดเนี่ยคงจะมีข้อมูลหรือทั้งด้านวิชาการหรือการเข้าเรียนต่อเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้บอกเราเลยครับว่าจะให้ติดต่อไปที่เบอร์เท่าไหร่ที่สาขากายภาพบำบัดครับ
ครับ ถ้าไปที่สาขาโดยตรงก็จะเป็น043 202085
อีกครั้งครับ
043 202085ครับ
แล้วผมก็ทราบว่าที่สาขากายภาพบำบัดเนี่ยมีส่วนให้บริการด้วยตรงนั้นของคณะเทคนิคการแพทย์
ใช่ครับ ก็จะเป็นคลินิกที่ให้บริการทั้งในเวลาราชการและก็นอกเวลาราชการด้วยครับ
ครับ
ก็คือวันเสาร์ก็ยังเปิดด้วยครับ
ก็ ครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนให้กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทราบว่าในวันนี้เราคุยกันเนี่ย นักกายภาพบำบัดเนี่ยไม่ใช่ทำงานเฉพาะโรงงานหรือคลินิกโรงพยาบาลหรือ รัฐและเอกชนหรือคลินิก ต่างๆแล้วนะครับปัจจุบันได้กระจายออกมาทำงานในลักษณะของการเป็นนักกายภาพบำบัดประจำสโมสรกีฬาต่างๆชมรมกีฬาต่างๆซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนหรือเพิ่มภาระงานหรืออาชีพที่ท้าทายมากขึ้นแล้วก็ผมรู้ว่าน่าจะมีรายได้สูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นที่น่าสนใจหากน้องๆผู้ฟังหรือท่านผู้ปกครองนะครับที่สนใจจะเรียนในสาขากายภาพบำบัดนะครับและทางสาขากายภาพบำบัดเองก็ยังมีงานบริการที่จะให้บริการกับผู้ป่วยนะครับซึ่งก็มีถึงวันเสาร์ด้วยจันทร์พุธจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ถึงเสาร์
ปิดวันอาทิตย์วันเดียวครับ
นะครับ ก็ขอเรียนเชิญมาใช้บริการนะครับก็ที่ท่านอาจารย์อนุชาได้บอกนะครับคือเบอร์โทรศัพท์ 043-202-085 043-202-085 นะครับสามารถเข้ามาได้แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องทั้งสาขากายภาพบำบัดนะครับตลอดจนอาชีพหรือหลักสูตรต่างๆได้นะครับ
ตอนนี้ก็มีทั้งปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกแล้วครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้สนใจจะเรียนตรีโทเอกของสาขากายภาพบำบัดได้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสำหรับรายการประตูมข.สู่ชุมชนเช้านี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน รองอธิการบดีวิทยาเขตหนองคาย มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชานิลประพันธ์นะครับจากสาขากายภาพบำบัดคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ ตอบคำถามหลายๆส่วนนะครับให้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับในเช้านี้รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณท่านวิทยากรและขออนุญาตขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับท่านครับ
สวัสดีครับ